การเรียนออนไลน์ระดับชั้นอนุบาลสอง ฝึกทักษะการอ่านภาษาไทย เรื่องการอ่านคำ ไปฝึกอ่านพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ คำที่หนึ่ง ตี ตอเต่าสระอี อ่านว่า ตอ อี ตี อีกรอบหนึ่งค่ะ ตอเต่าสระอี ตอ อี ตี ต่อไปคำที่สอง สี สอเสือสระอี อ่านว่า สอ อี สี อีกรอบหนึ่งค่ะ สอเสือสระอี สอ อี สี คำที่สาม ตาสี ตอเต่าสระอา อ่านว่า ตอ อา ตา สอเสือสระอี อ่านว่า สอ อี สี รวมกันอ่านว่า ตาสี อ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอเต่าสระอา ตอ อา ตา สอเสือสระอี สอ อี สี ตาสี ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ตาสีมีนาดี ตอเต่าสระอา อ่านว่า ตอ อา ตา สอเสือสระอี อ่านว่า สอ อี สี มอม้าสระอี อ่านว่า มอ อี มี นอหนูสระอา อ่านว่า นอ อา นา ดอเด็กสระอี อ่านว่า ดอ อี ดี รวมกันอ่านว่า ตาสีมีนาดี อ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ ตออาตา สออีสี มออีมี นออานา ดออีดี ตาสีมีนาดี ประโยคที่ห้า นาตาสีมีรูงู นอหนูสระอา อ่านว่า นออานา ตอเต่าสระอา อ่านว่า ตออาตา สอเสือสระอี อ่านว่า สออีสี มอม้าสระอี อ่านว่า มออีมี รอเรือสระอู อ่านว่า รออูรู งองูสระอู อ่านว่า งออูงู รวมกันอ่านว่า นาตาสีมีรูงู อ่านอีกรอบนะคะ นออานา ตออาตา สออีสี มออีมี รออูรู งออูงู นาตาสีมีรูงู ต่อไปประโยคสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ตั้งใจอ่านกันด้วยนะ ประโยคที่หก นาตาสีมีรูปูนา นอหนูสระอา อ่านว่า นออานา ตอเต่าสระอา อ่านว่า ตออาตา สอเสือสระอี อ่านว่า สออีสี มอม้าสระอี อ่านว่า มออีมี รอเรือสระอู อ่านว่า รออูรู ปอปาสระอู อ่านว่า ปออูปู นอหนูสระอา อ่านว่า นออานา รวมกันอ่านว่า นาตาสีมีรูปูนา อ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ นออานา ตออาตา สออีสี มออีมี รอ อู รู ปอ อู ปู นอ อา นา นาตาสีมีรูปูนา เด็กๆ คะ อย่าลืมฝึกอ่านคำภาษาไทยบ่อยๆ จะได้อ่านหนังสือเก่งๆ กันนะคะ สวัสดีค่ะ